ความพร้อมนะคะในการป้องกันในโควิด สิบเก้า เราก็ทำตามมาตรการที่ศบคก็กำหนดนะคะ ก็มีการวัดอุณหภูมิ มีเจลล้างมือ แล้วก็มีการใส่หน้ากาก ตลอดการเดินทางนี่คือต้องใส่หน้ากาก ถ้าไม่ใส่หน้ากากเราห้ามขึ้นรถเด็ดขาดนะคะ
ในส่วนของผู้โดยสารขณะนี้มีการจองตั๋วรถเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็ ส่วน ประมาณวันที่ สิบห้า นะคะ ส่วนมากคนจะเดินทางกลับ เดินทางกลับกรุงเทพอ่ะ ในส่วนวันที่ สิบห้า นี้ รถเต็มหมดแล้วนะคะ ที่นั่งมีการจองล่วงหน้าเต็มหมดแล้ว แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด ก็เต็มหมดแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็เราก็มีรถสำรองไว้ สำหรับที่จะบริการผู้โดยสารนะคะ
เพิ่มขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ
อะไรนะ
เพิ่มรถประมาณกี่คันได้ครับ
อ๋อ เพิ่มรถก็ตามความต้องการของผู้โดยสารก็คือเราจะไม่ให้ผู้โดยสารตกค้างที่สถานีนะคะ ค่ะ
อืมครับ
ก็ยังไม่แน่ใจว่าปีนี้ผู้โดยสารจะเดินทางสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของของของยอดที่ว่าการเดินทางปกตินะคะ ค่ะ แต่ว่ารถสำรองเรามีอยู่แล้วค่ะ
แล้วในส่วนของการคืนตั๋วหรือว่า หากผู้โดยสารไม่ประสงค์จะเดินทางช่วงโควิดเนี่ยครับถ้าจองแล้วเราเรามีมาตรการยังไงบ้างครับ
ค่ะ อ๋อ ตอนนี้ทาง กระทรวงคมนาคมนะคะ เขาก็มีคำสั่งออกมาว่าถ้าผู้โดยสารจะคืนตั๋วนี้เราจะคืนให้เต็มจำนวนนะคะ แต่ต้องคืนล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะค่ะ
ในการเดินทางของผู้โดยสารเนี่ยจากพื้นที่เสี่ยงเนี่ยทางบขสมีการ ตรวจยังไงบ้างครับคัดกรองยังไงบ้าง
ก็คัดกรองก็อันดับแรกก็ถ้าเกิดจะเข้ามาใช้บริการในสถานีขนส่งแล้วก็มีการวัดอุณหภูมิ มีการเจลล้างมือนะคะ แล้วก็ ก่อนขึ้นรถก็ต้องใส่หน้ากาก ต้องใส่หน้ากากเข้ามาตอนใช้บริการก็ต้องใส่หน้ากาก ทีนี้แล้วก็เรามีการลงประวัตินะคะ ประวัติอย่างในผังรถ ผังรถของบขสนะคะ เราจะมีชื่อมีเลข สิบสาม หลัก แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์เพื่อที่ว่า ง่ายต่อการ ค้นหาว่าผู้โดยสารคนนี้เป็นใครอะค่ะค่ะ
แล้วในส่วนของคนขับล่ะครับมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนในการ
อ๋อ คนขับก็มีความพร้อมค่ะ เรามีความพร้อมเพราะเราจะมีการ ตรวจวัดความพร้อมของร่างกาย แล้วก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิ มีการตรวจแอลกอฮอล์ ก็ ทุกครั้งนะคะ ที่เป็นช่วงเทศกาลเราจะมีตรวจความพร้อมทุกครั้ง
ระยะทางไกลๆเนี่ยครับไม่ทราบว่ามีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันขับยังไงไหมครับ
อ๋อมีค่ะมีเราจะมีคนขับสองคนนะคะ คอยหมุนเวียน ก็อย่าง ถ้าตามที่กรมขนส่งทางบกเขากำหนดก็คือทุกสี่ชั่วโมง ต้องต้องต้องมีการพักครึ่งชั่วโมงค่ะ แต่ของเราก็มีพนักงานพักระหว่างทางจะเปลี่ยนกะนะคะค่ะสองทุกทุกทุกคันนะคะจะมีพนักงานขับรถสองคนประจำค่ะ
ในส่วนของผู้โดยสารในระ
ครับเลยครับผม